คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับวันนี้พูดถึงอาหารการกินแล้วก็เป็นอาหารการกินที่คนไทยหลายๆคนก็ชื่นชอบแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ วันนี้พูดถึงต้นกำเนิดของน้ำพริกในแต่ละภูมิภาค น้ำพริกหนึ่งถ้วยได้สะท้อนถึงภูมิปัญญาวิถีไทยแล้วก็วัฒนธรรมไทยต่างๆมากมายเลยนะครับคุณผู้ฟังครับน้ำพริกก็ถือเป็นอาหารพื้นบ้านที่ มีมาช้านานมีมานานมากแล้วก็มีวิวัฒนาการไปตามวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคนะครับ ส่วนมากก็ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นเป็นหลักนี่คือต้นกำเนิดของน้ำพริกในแต่ละภาคนะครับมาดูน้ำพริกของภาคกลางนะครับก็มีความหลากหลายจากความอุดมสมบูรณ์ดังนั้นต้นกำเนิดของภาคกลางก็จะเป็นศูนย์กลางของราชสำนักแล้วก็ ในภาคกลางมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับดังนั้นน้ำพริกในภาคกลางจึงมีรสชาติที่กลมกล่อมครบรสไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวรสเค็มรสหวานรสเผ็ด แล้วมักจะใช้น้ำปลามีกะปิเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ นอกจากนี้ก็มีการพัฒนาสูตรให้ซับซ้อนขึ้นตามยุคสมัยของราชสำนักเช่นน้ำพริกลงเรือก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 มีตัวอย่างน้ำพริกเช่นน้ำพริกกะปิใช้กะปิอย่างดีมีมะนาวมีพริกมีกระเทียม ทานกับปลาทูทอดข้าวสวยร้อนๆมีแกงจืดสักถ้วยหนึ่งรับรองว่าอร่อยมากนะครับน้ำพริกลงเรือมีรสชาติหวานมันเค็มเผ็ดครบถ้วนส่วนน้ำพริกมะขามอ่อนก็ใช้มะขามอ่อนให้รสเปรี้ยวเปรี้ยวไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็สดชื่นนะครับมาถึงน้ำพริกในเขตภาคเหนือก็มีกลิ่นหอมจากเครื่องเทศพื้นเมืองนะครับ ต้นกำเนิดของน้ำพริกภาคเหนือเนื่องจากว่าที่ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นนะครับคุณผู้ฟังก็มีการใช้สมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศที่รับประทานไปแล้วให้ความอบอุ่นเช่นหอมแดงมีกระเทียมแล้วก็มีข่าเนื่องจากว่าได้รับอิทธิพลจากล้านนาแล้วก็พม่า ดังนั้นน้ำพริกจึงมีรสชาติไม่จัดจ้านมากแต่เน้นที่ความหอมของเครื่องเทศตัวอย่างน้ำพริกนะครับเช่นน้ำพริกหนุ่มใช้พริกหนุ่มเผาเนี่ยให้หอมนำมาตำกับกระเทียมแล้วก็เกลือ แล้วก็มีน้ำพริกอ่องนะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากจีนยูนานใช้ มะเขือเทศหมูสับ แล้วก็ให้รสชาติที่หวานเปรี้ยวแล้วก็น้ำพริกถั่วเน่าก็ใช้ถั่วเน่าหมักให้รสเค็มนะครับอร่อยแบบดั้งเดิมคราวนี้ไปที่ภาคอีสานน้ำพริกในภาคอีสานจะมีรสจัดจ้านจากวัตถุดิบจากพื้นบ้านนะครับคุณผู้ฟัง เรามาดูต้นกำเนิดภาคอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งแล้วก็ในอดีตเนี่ยแห้งแล้งแล้วก็มีการใช้วัตถุดิบที่สามารถเก็บได้นานเช่นปลาร้าข้าวคั่ว แล้วก็สมุนไพรที่มีอยู่ตามธรรมชาติก็มีน้ำพริกของอีสานซึ่งก็จะมีรสจัดเผ็ดเค็มและมักจะใส่ปลาร้าเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะครับตัวอย่างเช่นแจ่วบองก็เป็นน้ำพริกปลาร้าหมักรสเผ็ดร้อน หอมกลิ่นสมุนไพรนะครับคุณผู้ฟังน้ำพริกป่นใช้พริกขั่วกระเทียมเกลือตำให้ละเอียดนะครับน้ำพริกปลาร้าก็ใส่ปลาร้าเพิ่มความเค็มแล้วก็ความหอมทานคู่กับข้าวเหนียวไปที่ภาคใต้ครับคุณผู้ฟังที่ภาคใต้นั้นก็มีน้ำพริกภาคใต้ที่ค่อนข้างจะมีรสเผ็ดร้อนเข้มข้นจากเครื่องแกงต้นกำเนิดมาจากว่าภาคใต้นั้นได้รับอิทธิพลมาจากมาเลเซียอินโดนีเซีย ทำให้น้ำพริกมีการใช้เครื่องเทศเข้มข้นเช่นขมิ้นกะปิกุ้งแห้ง รสชาติก็จะเผ็ดร้อนแล้วก็เข้มข้นกว่าน้ำพริกของภาคอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำชุบหยำหรือน้ำพริกโจรผมอาจจะออกเสียงเพี้ยนไปนิดนึงนะครับก็ใช้พริกสดขยำรวมกับเครื่องปรุงแล้วก็สมุนไพร น้ำพริกกุ้งเสียบใช้กุ้งแห้งตัวใหญ่มีรสชาติที่จะ เค็มแล้วก็เผ็ดแล้วก็มีน้ำพริกไตปลาใช้ไตปลาหมักเพิ่มความเค็มแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวดังนั้นคุณผู้ฟังครับแต่ละภาคมีน้ำพริกที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่ ชาวบ้านเขามีกันอยู่นะครับภาคกลางเน้นความหลากหลายกลมกล่อมภาคเหนือเน้นสมุนไพรหอมๆเพื่อต่อสู้กับอากาศหนาวภาคอีสานมีรสจัดแล้วก็มีปลาร้าส่วนภาคใต้นั้นเผ็ด เค็มแล้วก็ร้อนเข้มข้นนะครับอย่างนี้เป็นต้น คุณผู้ฟังครับถ้ามีคนถามว่าแล้วน้ำพริกนี่มีความเชื่อมโยงระหว่างวิถีชีวิตคนไทยอย่างไร คุณผู้ฟังต้องสังเกตดูนะครับว่าน้ำพริกไม่ได้เป็นเพียงแค่อาหารเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมวิถีชีวิตแล้วก็ภูมิปัญญาของคนไทยมาเนิ่นนานแล้วตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงยุคปัจจุบันการที่เรากินน้ำพริกเนี่ยสะท้อนถึงความเรียบง่ายความพอเพียงแล้วก็ความหลากหลายของสังคมไทยในแต่ละภูมิภาคนะครับ ดังนั้นน้ำพริกกับวิถีชีวิตแบบพื้นบ้าน ที่แสดงถึงความเรียบง่ายเพราะว่าคนไทยในอดีตนั้นโดยเฉพาะชาวชนบท เขาก็จะนิยมกินน้ำพริกคู่กับข้าวแล้วก็มีผักพื้นบ้านที่หาได้จากรอบบ้าน ดังนั้นน้ำพริกก็เลยเป็นอาหารที่ทำง่ายวัตถุดิบหลักๆก็จะมีพริกมีกระเทียมกะปิปลาร้า กุ้งแห้งซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่แล้วตามครัวเรือนต่างๆนะครับ การกินน้ำพริกช่วยให้คนไทยมีสุขภาพดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในน้ำพริกอุดมไปด้วยสมุนไพรเช่นพริกช่วยเผาผลาญกระเทียมช่วยต้านอนุมูลอิสระตัวอย่างเช่น ชาวสวนภาคกลางเนี่ยใช้กะปิจากกุ้งเคยในน้ำพริกกะปิชาวนาอีสานก็กินแจ่วปลาร้ากับข้าวเหนียวเพื่อเพิ่มพลังงานชาวเหนือก็ทานน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูเป็นของกินที่ช่วยให้อาจจะทำให้อิ่มท้องมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังน้ำพริกกับความสัมพันธ์ในครอบครัวในแบบไทยๆนะครับ น้ำพริกเนี่ยเป็นอาหารที่ช่วยเชื่อมโยงคนในครอบครัวเพราะว่าการกินน้ำพริกมักจะต้องล้อมวงกัน มีการแบ่งปันแชร์กับข้าวกันแล้วพูดคุยกัน ในอดีตลูกหลานได้เรียนรู้สูตรน้ำพริกจากผู้ใหญ่ผมบอกก่อนนะครับว่าคุณแม่ผมเนี่ยทำน้ำพริกกะปิได้อร่อยมากโดยที่ทำจนชำนาญไม่ต้องชิมครับปรุงได้ อร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งการทำน้ำพริกให้ทานก็เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดภูมิปัญญา แล้วก็การตำพริกด้วยครกหินเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการแสดงถึงเอกลักษณ์ความรักความใส่ใจในอาหารไทยนะครับยกตัวอย่างเช่น ปู่ย่าตายายคุณยายมักจะสอนหลานตำน้ำพริกน้ำพริกสูตรโบราณจึงถูกส่งต่อไปยังรุ่นต่อรุ่นซึ่งคนในหมู่บ้านก็จะมีการเรียนรู้สูตรน้ำพริกแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ ข้อที่3นะครับน้ำพริกกับแนวคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าชาวบ้านสามารถหาวัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรุงมารับประทานแล้วก็ข้อสำคัญคือมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับคุณผู้ฟังครับน้ำพริกกับเทศกาลแล้วก็พิธีกรรมแบบไทยๆนะครับจะสังเกตว่าในงานบุญหรืองานประเพณีเช่นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานบุญข้าวใหม่น้ำพริกก็จะเป็นอาหารหลักสำหรับการถวายภัตตาหาร แล้วก็คนไทยนิยมใส่น้ำพริกลงไปในสำรับกับข้าวเสมอๆนะครับนอกจากนี้น้ำพริกกับการพัฒนาสู่ยุคสมัยใหม่ปัจจุบันมีการพัฒนาน้ำพริกให้สะดวกมากขึ้นเช่นมีน้ำพริกสำเร็จรูปในกระปุกนะครับหรือแบบซองที่พกพาหรือน้ำพริกกลายเป็นของฝากยอดนิยมทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกไปขายยังต่างประเทศนะครับนอกจากนี้มีการนำน้ำพริกไปผสมผสานเรียกว่าน้ำพริกฟิวชั่นเช่นน้ำพริกสปาเกตตี้น้ำพริกเบอร์เกอร์หรือแม้กระทั่ง น้ำพริกใส่ลงไปในอาหารฝรั่งนะครับอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นน้ำพริกเนี่ยมีคุณค่ามากมายมหาศาลก็อยากให้ทุกท่านที่คุ้นเคยถ้ามีโอกาสก็ได้ซื้อน้ำพริกจากตลาดซื้อปลาทูซื้อผักสด ผักลวกผักนึ่งก็ได้นะครับทานเป็นประจำ รับรองว่าสุขภาพเราจะดีข้อสำคัญก็ไม่แพงมากเวลาทานน้ำพริกทีไรก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็นึกถึงอาหารอร่อยๆของปู่ย่าตายายนะครับนี่คือเสน่ห์ของน้ำพริกที่ทำให้เรารู้สึกดีแต่ว่าไม่ใช่แค่รู้สึกดีเท่านั้นยังให้ประโยชน์และทำให้เราสุขภาพดีด้วยครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับเราพูดถึงเรื่องราวของน้ำพริกคุณประโยชน์มากมายดังนั้นหลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่าน้ำพริกหนึ่งถ้วยแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนั้นมีประโยชน์มากมายมหาศาลเพราะว่าน้ำพริกไทยนั้นมีประโยชน์เช่นข้อแรกคุณค่าทางโภชนาการนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ น้ำพริกเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะว่าใช้วัตถุดิบธรรมชาติแล้วก็อุดมไปด้วยสารอาหารได้แก่แหล่งโปรตีนแล้วก็ไขมันดี น้ำพริกที่เราใส่กุ้งแห้งปลาย่างหมูหยองก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกาย แล้วก็น้ำพริกที่มีงา มีถั่วลิสงก็ให้ไขมันดีที่ช่วยบำรุงสมองนะครับสมุนไพรที่ช่วยต้านโรคในพริกเราก็ทราบว่ามีแคปไซซิน ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดนะครับแล้วก็มีกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ใส่มะนาวลงไปก็มีวิตามินซีช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับขมิ้นบางที่ใส่ขมิ้นในน้ำพริกทางใต้นะครับช่วยต้านการอักเสบแล้วก็การป้องกันมะเร็ง ไฟเบอร์จากผักจิ้มตรงนี้สำคัญมากๆครับน้ำพริกมักกินคู่กับผักสดหรือผักต้มก็ได้ซึ่งเราทราบแล้วว่าผักก็เป็นแหล่งไฟเบอร์ที่ช่วยในระบบขับถ่ายแล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดได้ดีเช่นสะเดาก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดแตงกวาช่วยลดความร้อนในร่างกายผักบุ้งก็ช่วยบำรุงสายตาไหนจะมีดอกแคมีมะระมีอื่นๆอีกมากมายนะครับ ดังนั้น น้ำพริกก็เป็นอาหารที่มี คุณค่าต่อสุขภาพมีวิตามินแร่ธาตุสารต้านอนุมูลอิสระ และที่สำคัญคือเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ คุณผู้ฟังครับน้ำพริกเนี่ยก็มีคุณค่าทางวัฒนธรรมเพราะว่าเป็นมรดกอาหารนะครับ น้ำพริกเป็นอาหารที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วข้อสำคัญก็คือสะท้อนภูมิปัญญาไทยเพราะว่าใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นทำให้น้ำพริกเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละภูมิภาคแล้วน้ำพริกก็ยังใช้เทคนิคการปรุงแบบไทยเช่นมีการตำมีคั่วมีย่างเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับและน้ำพริกยังสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยคุณผู้ฟังครับในอดีตคนไทยมักนิยมกินน้ำพริกเป็นอาหารหลักเพราะว่าทำง่ายแล้วก็เก็บไว้ได้นาน ดังนั้นน้ำพริกเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยที่แสดงถึงความเรียบง่ายพอเพียงแล้วก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สำคัญ นอกจากนี้นะครับคุณค่าทางเศรษฐกิจน้ำพริกเนี่ยในการสร้างอาชีพแล้วก็รายได้เพราะว่า น้ำพริกเนี่ยสามารถกลายเป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน มีการผลิตน้ำพริกแบบบรรจุขวดแล้วก็ส่งขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับส่วนร้านอาหารไทยในต่างประเทศก็ได้อานิสงส์จากเมนูน้ำพริกเพื่อดึงดูดลูกค้าดังนั้นตลาดน้ำพริกในยุคปัจจุบันจึงเป็นตลาดที่กว้างมากมีน้ำพริกสำเร็จรูปหลากหลายรูปแบบด้วยกัน น้ำพริกเป็นศูนย์กลางของมื้ออาหาร เป็นการถ่ายทอดสูตรน้ำพริกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับภูมิปัญญาไทยในน้ำพริก มีสิ่งที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาไทยนะครับเช่นการเลือกใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติแล้วก็เป็นผักที่อยู่รอบๆบ้านหรืออาจจะปลูกในแนวของผักสวนครัวรั้วกินได้คือการกินอยู่อย่างพอเพียงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาคเหนืออาจจะมีพริกแห้งหอมแดงกระเทียมเครื่องเทศในท้องถิ่นก็เป็นน้ำพริกหนุ่มภาคอีสานใช้ปลาร้าข้าวคั่วแล้วก็สมุนไพรเช่นแจ่วปลาร้าภาคกลางจะเป็นน้ำพริกกะปิมีกุ้งแห้งมะนาว ภาคใต้ก็มีน้ำพริกที่รสเผ็ดจัดจ้าน คนไทยเนี่ยใช้สมุนไพรเช่นพริกกระเทียมขิงซึ่งมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและก็ต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเรารับประทานกันมานานนะครับนอกจากนี้การใช้เครื่องปรุงจากธรรมชาติเช่นน้ำมะขามเปียกแทนน้ำส้มสายชูที่เพิ่มรสเปรี้ยวก็ดีต่อสุขภาพ และข้อสำคัญคือศิลปะการตำและการปรุงรสการทำน้ำพริกนะครับก็ถือเป็นความพิถีพิถันในการทำอาหารเพราะว่าอะไรครับคุณผู้ฟังการทำน้ำพริกเนี่ยเป็นศิลปะที่ต้องใช้ทักษะในการตำในการปรุงให้พอดี ก็เป็นภูมิปัญญาที่เกี่ยวข้องกับการตำน้ำพริกนะครับเช่นเทคนิคการตำคนไทยรู้ว่าการตำน้ำพริกนั้นการตำพริกกับกระเทียมก่อนจะช่วยให้รสชาตินั้นเข้มข้นขึ้นการใช้ครกนะครับครกหินเนี่ยใช้ตำได้ละเอียดส่วนครกไม้ใช้ตำให้พอหยาบๆเพื่อให้รสต่างๆนั้นไม่หายไปแล้วก็การควบคุมรสชาติคนไทยใช้ หลักๆของน้ำพริกจะมีเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานให้สมดุลกันในน้ำพริก1ถ้วยนะครับตัวอย่างภูมิปัญญาไทยนะครับน้ำพริกที่ตำมือจะให้รสชาติเข้มข้นและหอมกว่าน้ำพริกที่ปั่นด้วยเครื่องก็คือพริกที่ปั่นด้วยเครื่องนั่นเองบางสูตรใช้การคั่วเครื่องเทศก่อนการตำเพื่อให้หอมมากขึ้นเช่นน้ำพริกเผานะครับนอกจากนี้น้ำพริกกับการถนอมอาหารซึ่งก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาการรักษาเก็บอาหารไว้คือสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนะครับการทำน้ำพริก1ถ้วยก็สามารถกินได้หลายมื้อยกตัวอย่าง น้ำพริกที่เป็นการถนอมอาหารเช่นน้ำพริกแห้งเช่นน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกตาแดงสามารถเก็บไว้ได้นานน้ำพริกเผาก็ใส่น้ำมันช่วยเคลือบไม่ให้เสียได้ง่ายน้ำพริกปลาร้าหรือแจ่วบองก็ใช้วิธีหมักปลาร้ากับเครื่องเทศเพื่อยืดอายุของอาหารนะครับ นอกจากนี้น้ำพริกกับสุขภาพเมนูที่ สมดุลตามศาสตร์แบบไทยๆนะครับคนในสมัยโบราณอาจจะรู้ว่าการกินอาหารต้องสมดุลน้ำพริกจึงถูกออกแบบมาให้มีรสชาติที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพนะครับคุณผู้ฟังเช่นรู้ว่าต้องใส่กระเทียมมีประโยชน์อย่างไรใส่พริกใส่ขมิ้นใส่มะนาว แล้วนอกจากนี้น้ำพริกก็คู่กับผักพื้นบ้านเช่นสะเดา กระเจี๊ยบ ดอกแค หรือแม้กระทั่งถั่วฝักยาวนะครับ และคุณผู้ฟังทราบดีนะครับว่าน้ำพริกนั้นมีส่วนผสมของปลาทูกินกับปลาทูหรือเป็นน้ำพริกปลาทูก็ได้ในปลาทูก็มีโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงสมองน้ำพริกยังไปเกี่ยวข้องกับวิถีชุมชนนะครับเพราะว่าอาหารที่ รวมคนไทยเขาไว้ด้วยกันเนี่ยน้ำพริกเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่อาหารแต่เป็นศูนย์รวมของ การกินอาหารในครอบครัวคือล้อมวงกินน้ำพริกกัน แล้วนอกจากนี้น้ำพริกก็สามารถที่จะใช้ในงานบุญ เพราะว่าคนไทยเนี่ยทำน้ำพริกถ้วยใหญ่เพื่อเลี้ยงคนทั้งบ้าน นอกจากนี้น้ำพริกสร้างรายได้ เช่นเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ คุณค่าของน้ำพริก นอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการแล้ว ก็ยังมีคุณค่าที่มีสมุนไพรต่างๆ ที่ช่วยในการต้านทานโรค ไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมมะนาวขมิ้น และที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวนี้เราถ้ารับประทานน้ำพริกเราก็ต้องมีปลาแล้วก็มีเครื่องจิ้ม นะครับ และเครื่องจิ้มเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นผักสดที่มีประโยชน์ แล้วก็มีไฟเบอร์ ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายนะครับ ดังนั้นคุณค่าของน้ำพริกเนี่ยมีมากมายไม่ว่าจะสะท้อนภูมิปัญญาไทย สะท้อนวิถีชีวิตแบบไทยๆ และก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยที่มีเอกลักษณ์สร้างรายได้เป็นสินค้าโอท็อปแล้วก็สามารถที่จะเป็นพระเอกของอาหารแต่ละมื้อในแต่ละเมนูนะครับ ผมคิดว่าน้ำพริกเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมานานรวมทั้งเป็นสิ่งที่ทำให้นึกถึงประเทศไทย นึกถึงสังคม นึกถึงครอบครัว และนี่คือเสน่ห์และภูมิปัญญาไทยที่เราควรภาคภูมิใจแล้วก็รักษาไว้นะครับ บทเพลงที่ส่งคุณค่า สาระทางภาษา และภูมิปัญญาไทยที่น่าสนใจ ทั้งหมดนี้คุณสามารถรับฟังได้ในรายการมรดกไทย ออกอากาศทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต